พี่น้องบ้านนี่ มาเก็บเห็ดนำสาวอุดรค่ะ
ก็ยังว่า เฮาบ่ได้ว่าสิมาเก็บเห็ดเด่น แต่ว่า
ค่ะ โอ้ย งามค่ะเห็ด
บ่เคยตั๋วเลย
นี่ค่ะ
เฮามาเก็บเอาของทุกปีอยู่นี่
เอ้า สาวอุดรก็บ่ได้ใส่ถุงมือ ตายถิ่มซื่อๆ บานนี่พี่น้อง
ตั๋วเหรอคะ ตั๋วเหรอคะ
สวยงามมากมายค่ะ
ฮะ มาเก็บไปขายทุกปีก็ป่านนี้ละจ้า แม่มึง
นี่จ้ะ
จกเบิ่งหญ้าแน่เด้อสู นี่ได้ดอกน้อยๆ อย่าเอามันเด้อ
จ้า
จ่งไว้ จ่งไว้จังสิละ เฮาจ่งไว้มันก็ใหญ่เห็นบ่
จ้า นี่ค่ะ นี่ค่ะ
เฮาบอกโต เฮาบ่เคยตั๋วโตเลยแอน
จ้า
มา บ่เคยเสียใจจักเทื่อเลย
ว่าอยู่
ถืกฝนมันจะโดนเหรอ เอา จ่งไว้นี่ตั้งแต่เห็ดซัมเมอร์แหม
อู้ หอมซ้อนพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องคะ
เดี๋ยวมันก็ฟื้นขึ้นมาคือเก่าเสีย
นี่ค่ะ
เฮ้ย อย่าเหยียบเด้อนี่เด้อ
ไหน
พี่น้อง ข้างหลังอย่าเหยียบเด้อ
นี่ค่ะ
นี่เบิดเลย
สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวดอนสิพามาเก็บเห็ดกันนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะว่ามื้อนี้สาวดอนสิได้เห็ดบ่นะคะ พี่น้องคะ พอแล้ว นี่ค่ะพี่น้อง หู สวยเลยค่ะ อุ้มนี่ พี่น้อง เบิ่งค่ะ นี่นะคะ เบิ่งค่ะ
กูเอากัน
จ้า เดี๋ยว เอาเลยจ้ะ นี่ จัดเลยเพื่อน นี่จ้ะ นี่ <laughs> นี่จ้ะ สวยๆ ค่ะ ซ้ำนี่ก็งามอยู่ดีเนาะ
สวย
นี่ค่ะ
ตัวเลียวเบิ่งข้างล่างนะว่าที่เหน่งมันเอาไหม
นี่ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกซ้ำนี่ร่อนมาเอานะคะ แต่ว่าสาวดอนก็สิเอาค่ะ
สาวอุดรงกค่ะ
เดี๋ยวไปต่อนะคะ พี่น้อง สาวดอนพ้อเห็ด อิ๊ว ค่ะ สาวดอนกะพาม่วนพายินไปสละพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ เห็นไหมคะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องคะ ตัดขานะคะบานนี้ค่ะ ค่ะ คันเก็บเห็ดค่ะ อันเก็บเห็ดถ่ายรูปนี่ ต้องได้เก็บจังซี่ตัว ฮะ นี่ หยอ นี่ค่ะ งามคักพี่น้อง เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง อุ้ย เบิ่งเพิ่นอยู่ใต้หญ้าค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะ หมุนป่าหมุนดงมานะคะ เห็ดดอกเดียวค่ะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง พี่ในเงาหญ้าพี่ค่ะ พี่ค่ะ โอ้ย เน่าค่ะ
มันมุนนี่
ตายค่ะ นี่ค่ะ มุนก็บ่ต้องไปฟักตื้มเลย มุนบ่ต้องไปฟักตื้มเลย ฟักไปในโต นี่ค่ะ โอ้ย มึงดูค่ะ สาวดอนเหยียบนะคะนี่ ขอบคุณตีนสิได้ว่าตัวนี่ <laughs> พี่น้อง เหยียบจนแบนยังเห็นสิได้ว่า ขอบคุณนะตีนสิได้ว่าตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ พี่น้อง นี่ค่ะ เป็นเห็ดเก่านะคะ พี่น้อง บ่แม่นเห็ดใหม่ แต่ว่ากะยังสวยเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ อยู่ในอุ้มหญ้าเลยนะคะ พี่น้อง ถ้าเฮาเบิ่งบ่ดีนี่สิบ่เห็นเลยนะคะ เพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่หม่องเห็ดหลายค่ะ เฮาอยู่หม่องเห็ดอึด เฮาต้องตาค่อนข้างดีนะคะ พี่น้อง เบิ่งค่ะ <laughs> หนึ่งดอกผ่านไปค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง
ใส่รถเฮาอยู่ใส่เอา
นี่ค่ะพี่น้อง อุ้ยขาพี่น้องโซ่ขาพี่น้องกันค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะเบิ้งค่ะ เก็บนะคะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องค่ะ สาวอุดรมามีเห็ดเป็นหนานเป็นหนานคือข้าเจ้าพี่น้องเฮาก็ได้ คอย เก็บเล็กผสมหน่อยไปจังซี่ค่ะ เห็ดนี่ บ่ได้งามนะคะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งค่ะ เฮากะสิ เก็บเล็กผสมหน่อยไปแบบนี้นะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ยดอกนี่แม่พี่น้อง เถาจนเก้าแล้วค่ะ นี่ค่ะ กุ้มนี่ก็เถาแล้วปล่อยเพิ่นอันนั่นไปต่อนะคะ พี่น้อง ค่ะพี่น้อง อุ้มนี่ขาค่ะพี่น้องเบิ้งขา ขาเป็นขานะคะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะพี่น้อง ไปต่อค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ขวดค่ะขวด ยาค่ะยา นี่ค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ สาวดอนขวดนะคะนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องขาใหญ่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ พี่น้องคะ พี่น้องบานนี่ มาเก็บเห็ดนำสาวอุดรค่ะ นี่จ้ะ
อาทิตย์นี้ก็ยังว่า เฮาบ่ได้ว่าสิมาเก็บเห็ดเด่นแต่ว่า ปีใดกับปีนั้น
นี่ค่ะพี่น้องคะ โอ้ยงามค่ะเห็ด
บ่เคยตัวเลยมื้อเฮามาเก็บเอาของทุกปีอยู่นี่
นี่ค่ะ เอ้า สาวอุดรก็บ่ได้ใส่ถุงมือ ตายถิ่มซื่อๆบานนี่พี่น้อง
ตัวเลยค่ะ ตัวละ
<laughs> สวยงามมากมายค่ะ
ฮะ มาเก็บไปขายทุกปีก็ป่านนี้ละจ้า แม่มึง
นี่จ้ะ
จกเบิ่งหญ้าแน่เด้อสูนี่ไงดอกน้อยๆอย่าเอามันเด้อ
จ้า
จงไว้จงไว้จังสิละเฮาจงไว้มันก็ใหญ่เห็นบ่
จ้า นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ
เฮาบอกตัวเฮาบ่เคยตัวตัวเลยแอนป่าฮะ
จ้า
ป่ามาบ่เคยเสียใจจากเตี้ยเลย
วายอยู่
ถือฝนมันจะโดนเหรอเอา จงไว้นี่ตั้งแต่เห็ดซัมเมอร์ไหม
อู้หำซ่อนพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวมันก็ฟื้นขึ้นมาคือเก่าเสีย
นี่ค่ะ
เฮ้ยอย่าเหยียบเด้อนี่เด้อ
ไหน
พี่น้องข้างหลังอย่าเหยียบเด้อ
นี่ค่ะ
นี่เบิ่นเลย
พี่น้อง มึงจ้ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยขาพี่น้อง งามค่ะ พี่น้อง พี่น้อง เห็ดเท่าค่ะ พี่น้องค่ะ เรานะคะ ดอกใหญ่ๆสวยๆค่ะ พี่น้อง เบิ่งค่ะดอกเห็ด
เดี๋ยวแม่น้ำก้นนี่
นี่ค่ะ
แม่มึงไปกิน
เลยค่ะ
ดอกใดที่จุ้งไว้มึง
ค่ะพี่น้อง ดอกเป็นไงนะคะ นี่ค่ะ เท่ากับ สิเก็บนะคะพี่น้องค่ะ เพิ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ ยางมาอีกลำสาวดอนลืมถุงมือพี่น้อง เห็ดจะเห็ด มื้อนี้สาวอุดรถิ่มหมอกระทะมาเขาป้านะคะพี่น้องค่ะ คนละดอกค่ะ <laughs> ฉันเอานะคะ มั่งค่ะพี่น้อง ดอกค่ะ สวยๆเลยนะคะพี่น้องแข็งๆค่ะ
เนี่ยเห็ดทั้งนั้นน่ะเนี่ย
นี่ค่ะ
เห็นไหม
โอ้ย
นี่ไงดอก
สาวดอนลืมถุงมือ
มันอยู่ในหญ้าหนูเห็ดอันเนี้ยตรงเนี้ย
คุณน่ะแม่นนี่คุณ คอยเห็ดกระดอก
ขวดออกขวดออก
นี่ดอกง่ายดอก พี่น้องคะ บ้านเมียงคุณพ่อเป็นเดินสาวดอนนี่ ได้เก็บเห็ดซ้ำนี่ก็ดีใจคักค่ะ พี่น้องค่ะ พี่น้อง พี่น้อง ค่ะ น้อง เอ้า นี่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ สาวอุดรลืมถุงมือค่ะ ผลงานค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสาวอุดรสิกลับบ้านแล้วนะคะ ผลงานมื้อนี้ได้ส่ำนี่ก็ถือว่าได้หลายคักค่ะ สาวอุดรก็ได้มาฮอดบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องคะ สาวอุดรสิมา อีหยังเกาะ มาทำความสะอาดเห็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะคะ ว่าเห็ดที่เฮาเก็บมาแล้วเฮามาทำความสะอาด เฮาสิทำความสะอาดแบบใดนะคะ พี่น้องคะ นี่ค่ะ เฮาสิเอามาปัดอันเศษดินเศษใบไม้ที่เพิ่นติดอยู่กับเห็ดนะคะ พี่น้อง ปัดออกแบบนี้เลยนะคะ พี่น้องคะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ ว่ามีดเฮาเป็นหยังคือต้องมี มีหยังก่อค่ะ มีแปรงนี่ค่ะ เฮาสิบ่ล้างนะคะ พี่น้อง ล้างบ่ได้โดยเด็ดขาดค่ะ พี่น้องคะ นี่ค่ะ เฮาสิปัดจนว่าเพิ่นสะอาด จนว่าเป็น บ่มีดิน บ่มีขี้ไม้ขี้ไหลแบบนี้นะคะ ที่เฮาเก็บมานี่ เห็นบ่ค่ะ เพิ่นบ่ได้สะอาดเลยนะคะ เฮาก็สิมาปัดแบบนี้ทีละดอกค่ะพี่น้อง แฮงได้หลาย เฮาก็ต้องใช้เวลายาวนานในการปัด ในการทำความสะอาดนะคะ พี่น้อง บ่แม่นว่าเก็บมาแล้วแล้วสิแล้วเลยนะคะ นี่ เฮาก็ต้องมาเฮ็ดงานกับเพิ่นอีกค่ะ ถ้าเป็นดอกใหญ่ๆแบบนี้ เฮาก็สิปัดง่ายค่ะ พี่น้องคะ เห็นบ่คะ แบบแป๊บเดียวค่ะ นี่ค่ะ เฮาก็ค่อยเอา อุ้ย ค่อยเอาอันตะไบของเฮานี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ ตะไบออกนะคะ เห็นบ่คะ ได้ออกมาก็สิได้ดอกประมาณนี้ค่ะพี่น้อง มืดบ่คะพี่น้อง <laughs> สาวอุดรยังบ่ได้เปิดไฟค่ะ เพราะว่าสาวอุดรคิดว่าแสงมันสิเป็นบ่ค่อยสิงามปานใดนะคะ สะท้อนมันเป็นจั่งใดบุค่ะ สาวอุดรก็เลือกที่สิบ่เปิดไฟนี่ค่ะ ดอกเพิ่นสิสวยงามนะคะ พอเฮาทำความสะอาดแบบนี้ได้แล้วแม่นบ่พี่น้อง ถ้าสมมุติว่าเฮาได้หลายนะคะพี่น้อง เห็ดที่เฮาได้มานี่ ถ้าเฮาได้หลายนี่ เฮาก็สิเอาไปเข้าช่องฟรีซไว้นะคะพี่น้องคะ เฮาไปเข้าช่องฟรีซไว้ แต่ว่าถ้ามันบ่ได้หลายได้ประมาณนี้นะคะพี่น้อง สาวอุดรก็สิใส่ช่องอันตู้เย็นธรรมดาไว้ถ้าเฮ็ดกินนะคะพี่น้อง เฮ้อ อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเฮาได้หลาย เฮาอยากขาย เฮาก็ขายได้นะคะ เฮ้อ ถ้าเฮาบ่อยากขาย เฮาเก็บไว้กินเอง เฮาก็ใส่ช่องฟรีซไว้เลยค่ะพี่น้อง ไว้ถ้ากินปีหน้า ไว้ถ้ากินยามเพิ่นบ่มีนะคะพี่น้องคะ นี่ค่ะ เฮาสิเก็บไปแบบนี้ แล้วที่สกปรกแบบนี้ เฮาปาดออกแม่นบ่ค่ะ เฮาแบบว่า นี่ค่ะ เฮาแบบว่าเอาเพิ่นออกจากอันจั่งซี้ แบบนี้นี่ เศษเห็ดแบบนี้นี่ เฮาก็สิบ่แบบว่าบ่ถิ่มลงถังขยะ บ่ถิ่มลงธรรมดานะคะ เฮาสิเอาไปปล่อยป่าอีกค่ะ สาวอุดรสิห่อไว้ ใส่หนังสือพิมพ์ไว้ หรือใส่กระดาษไว้นี่ค่ะ แล้วสาวอุดรก็สิเอาไปไว้ในป่าหม่องเฮาเก็บนะคะ พี่น้องคะ คันเฮาบ่ได้ไปแถวป่าหม่องเฮาเก็บจั่งซี้ เพราะว่าเชื้อเพิ่นก็บ่ได้เป็นหยัง ยามเฮาไปเฮาก็เอาไปนำจั่งซี้ เฮาก็ใส่เป็นถุงขยะ หรือถุงกระดาษ หรือถุงอิหยังไว้จั่งซี้นะคะ เอาไปให้เพิ่นเพิ่มเชื้อเพิ่มหยังให้เพิ่นจั่งซี้ ปีลุนเพิ่นก็สิได้เกิดขึ้นมาอีกนะคะ พี่น้อง เพราะว่าเห็ดนี่ เพิ่นสิเกิดมาหม่องเพิ่นที่เพิ่นเคยเกิดนะแม่พี่น้อง เพิ่นสิบ่ได้เกิดยายซุมปูซุมปุยไปจั่งซี้ แต่ว่าก็เกิดซุมปูซุมปุยอยู่ แต่ว่าก็เฮาก็บ่ได้ คือหม่องมันเคยออก มันสิ หม่องเพิ่นออกอยู่หม่องใดนี่สิออกอยู่จั่งซั้นล่ะ บ่ได้ต่างหยังกันกับเห็ดปวกนะคะ พี่น้องคะ ค่ะ บ่ล้างนะคะ บางเทื่อนี่ไปเก็บมาได้เทื่อละ 10 โล ได้เทื่อละ 20 โลจั่งซี้ ก็มานั่งเฮ็ดแบบนี้นะคะ พี่น้องคะ บางมื้อเฮ็ดเป็นมื้อบ่แล้วนะคะ ใช้เวลายาวนานค่ะ กว่าสิแล้ว บางคนเพิ่นได้หลายๆแบบนั้น เพิ่นหาเก็บหลายๆแบบนั้นนี่ เอาไปขายนะคะ พี่น้องคะ ไปขายกิโลหนึ่งนี่ ตอนนี้สาวอุดรเห็นอยู่ในท้องตลาด อยู่ในหม่องที่เพิ่นเอามาขายอยู่ในห้างนะแม่พี่น้อง ตอนนี้ทางสาวอุดรอยู่น่ะ ขายอยู่กิโลละ 280 ของเงินอยู่นี่นะคะ พี่น้องคะ ก็ตกอยู่ประมาณเท่าใดเนาะ คัน 200 นี่ก็ 600 700-800 บาทต่อกิโลนะคะ พี่น้องคะ นี่ค่ะ เฮาสิเฮ็ดแบบว่าสะอาดเลยนะคะ เพราะว่าคันเฮาเอาไปฟรีซไว้จั่งซี้ เวลาเฮาเอาออกมานี่ มันสิเฮ็ดบ่ได้นะคะ เพราะว่าเห็ดมันฟรีซแล้ว แล้วมันสิแข็ง มันสิแข็งแล้ว พี่น้องก็สิรู้เนาะ บัดเวลาเอาออกมานี่มันสิมุ่นนะคะ พี่น้อง เฮาเลยต้องเฮ็ดแบบว่าบ่ให้เฮาย่ำติดเศษดินเศษหญ้ามันนะแม่พี่น้องคะ ค่ะ นี่นะคะพี่น้อง เห็ดที่เฮาไปเก็บมาค่ะ เฮาก็สิมาปัดดินแบบนี้กันนะคะ เก็บได้เยอะเราก็ต้องปัดเยอะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เก็บมาได้แต่ละส่ำนี่ก็พอดีกับสาวอุดรอยู่ค่ะ บ่ได้มาทำความสะอาดมากมายค่ะ แต่ได้ส่ำนี่สาวอุดรก็ถือว่าสาวอุดรนี่ได้หลายคักแล้วนะคะพี่น้อง นะคะ ดอกสวยๆ เลยนะคะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ดอกเห็ดของเฮาค่ะพี่น้องค่ะ เห็นปะคะ เฮาก็กวาดออกแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ทำสะอาด แฮงสะอาดแฮงดีนะคะ เห็นไหมคะ ลูกเล็กเด็กแดงก็มาค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ตัวเล็กค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง เฮาก็ได้ทำความสะอาดเห็ดจนแล้วเรียบร้อยเลยนะคะ จนค่ำค่ะพี่น้อง ขนาดเห็ดหน่อยๆ นะคะพี่น้องคะ เรียบร้อยไปแล้ว เรียบร้อยเลยค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เฮาก็สิเอาไปจัดการเก็บนะคะพี่น้อง เฮาอยากสิเอาเข้าฟรีซ หรือเฮาอยากสิเอาไว้เฮ็ดกินมื้ออื่นเลยแบบนี้ เฮาก็เอาไว้ในซองธรรมดา คือสาวอุดรเว้าไว้นะคะพี่น้องคะ นี่ค่ะ มือก็ได้ดำแบบปิดปีเลยค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเฮ็ดแล้วนะคะพี่น้อง เส้นสิสะอาดสะอ้านนะคะ เห็นไหมคะพี่น้อง นี่ค่ะ แบบสวยงามมากมายค่ะพี่น้อง ดอกเห็ดของเฮามื้อนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็สิใส่ถุงไว้นะคะ ส่วนนั่นขี้ขยะที่เฮาตัดออกที่มันนั่นหล่นออกจากดอกมันนี่ค่ะ เฮาก็สิเอาไปไว้ในป่าคือเก่านะคะพี่น้องคะ นี่ เอาไปใส่โคนต้นไม้ไว้ หรือเอาไปใส่หม่องเฮาเก็บนะคะพี่น้อง นี่ไว้ หรือถ้าเฮามีพื้นที่หลายๆ เฮาก็เพาะปลูกไว้ในเดิ่นบ้านของเฮาเลยก็บ่ได้เป็นหยังค่ะ เพราะว่าเป็นเชื้ออีกอันนั้นหนึ่งก็ได้ค่ะพี่น้องคะ ค่ะ ของสาวอุดรจะให้เบิ่ง นี่ค่ะ ที่สาวอุดรได้นะคะ เอาสิเก็บไว้แบบนี้นะคะ ใส่ถุงกระดาษไว้ค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมนะคะพี่น้องคะ สาวอุดรฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ ซับสไครบ์ กดติดตามให้สาวอุดรนำแหน่เด้อค่ะพี่น้องคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ